สวัสดีค่ะ นี่คือรายการเงินทองต้องจัดการ ถ้าไม่อยากให้ชีวิตพังและพลาด ต้องบริหารจัดการเงินทองให้ดีค่ะ ก่อนจะไปคุยกันเรื่องกองทุน SSF และ RMF มีประโยชน์คูณ สอง สำหรับมนุษย์เงินเดือนอย่างไร ฝากติดตามและ Subscribe YouTube Mahidol Channel ด้วยนะคะ ตั้งแต่ช่วงกลางปีเรื่อยไปจนกระทั่งถึงปลายปีเนี่ยก็มักจะมีคำถามนะคะว่าเราควรจะซื้อกองทุนรวมอะไรบ้างเพื่อไปลดหย่อนภาษีนะคะ โดยหลักๆแล้วนะคะ การที่ลงทุนในกองทุนเพื่อลดหย่อนภาษีมีด้วยกัน สอง ตัวเป็นที่นิยมค่ะ ตัวแรกก็คือเรื่องของกองทุน RMF นะคะซึ่งมีวัตถุประสงค์ในการที่ออมเอาไว้ใช้ยามเกษียณอายุ ส่วนกองที่สองนะคะก็คือกองที่เรียกว่า SSF ซึ่งมาทดแทน แอล ที เอฟ นั่นเองค่ะ กอง SSF เนี่ยวัตถุประสงค์หลักก็คือออมเอาไว้ใช้เพื่อเป้าหมายในชีวิตระยะยาวนะคะ ส่วนความเหมือนกันของทั้งสองกองทุนก็คือเรื่องของสิทธิในการลดหย่อนภาษีในปีที่ลงทุนค่ะ มาดูกันที่ตัวแรกก่อนนะคะ กองทุน RMF หรือที่เราเรียกว่า Retirement Mutual Fund นะคะ วัตถุประสงค์หลักของกองทุนนี้ก็คือให้เราตั้งใจออมเอาไว้ใช้สำหรับยามเกษียณอายุนั่นเองค่ะ เงื่อนไขของการลงทุนในกองทุนรวม RMF นะคะ ก็คือนักลงทุนจะต้องลงทุนต่อเนื่องติดต่อกันทุกปีนะคะ จนกระทั่งอายุครบ ห้าสิบห้า ปีถึงจะมีสิทธิ์ขายกองทุนคืนนะคะ แล้วก็อย่าลืมว่าการลงทุนนั้นจะต้องต่อเนื่องเป็นเวลาอย่างน้อย ห้า ปีปฏิทินค่ะความหมายของ ห้า ปีปฏิทินนะคะ หมายความว่าสมมุติว่าวันนี้เป็นวันที่ หนึ่ง ตุลานะคะ เราซื้อปีนี้นะคะ เราสามารถจะไปขายในอีก ห้า ปีข้างหน้า โดยไม่ต้องรอครบวันที่ หนึ่ง ตุลาของ ห้า ปีถัดไปค่ะ เราขายเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ ในปีปฏิทินนั้นๆค่ะ การลงทุนในกองทุนรวม RMF เนี่ยนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องซื้อกองเดิมทุกปีนะคะ สามารถสับเปลี่ยนกองหรือซื้อกอง RMF ใหม่ได้นะคะ เมื่อเรานำการลงทุนใน RMF บวก SSF บวกการลงทุนใน Provident Fund สำหรับพนักงานเอกชนนะคะ หรือบวกด้วยกองกบขสำหรับพนักงานที่เป็นข้าราชการนะคะ และบวกด้วยประกันบำนาญแล้วต้องไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้หรือไม่เกิน ห้าแสน บาทค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนักลงทุนจะต้องทำตามเงื่อนไขของการลงทุนเพื่อจะได้รับสิทธิประโยชน์ทางภาษีนะคะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นมานะคะ เกณฑ์เดิมของ RMF เนี่ยก็กำหนดให้นักลงทุนต้องลงทุนขั้นต่ำ สามเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ หรือเท่ากับประมาณ ห้าพัน บาทต่อปีนะคะ และต้องลงทุนต่อเนื่องทุกปีนะคะ ปัจจุบันนี้ก็บอกว่าได้ยกเลิกเกณฑ์ขั้นต่ำไปแล้วนะคะ แล้วก็นักลงทุนสามารถลงทุนปีต่อปีนะคะ หรือปีเว้นปีก็ได้ค่ะ ดังนั้นก่อนการลงทุนในกองทุนรวม RMF นะคะ นักลงทุนควรพิจารณาตัวเองก่อนว่าจะสามารถลงทุนในระยะยาวได้หรือไม่ เพราะว่าถ้าหากผิดเงื่อนไขไปแล้วเนี่ย เราจะต้องคืนภาษีย้อนหลังด้วยนะคะ กองทุนรวมตัวถัดมานะคะ ก็คือกองทุนรวมน้องใหม่ที่เรียกว่า SSF หรือมาทดแทน แอล ที เอฟ นั่นเองค่ะ เราจะต้องถือให้ครบนะคะ ซื้อวันไหนต้องขายวันนั้นหรือหลังจากนั้นแต่ต้องเป็นรอบ สิบ ปีค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราซื้อกองทุน SSF นะคะ ในปีที่แล้วนะคะ คือ หนึ่ง ตุลา สอง พันห้าร้อยหกสิบสาม เราจะต้องถือให้ครบวันที่ หนึ่ง ตุลา สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม นะคะ หรือหลังจากนั้นค่ะถึงจะสามารถขายกองทุนรวม SSF ได้ค่ะสำหรับกองทุนรวม SSF เนี่ยนะคะ มีข้อแตกต่างกับกองทุนรวม RMF ค่ะ นั่นก็คือว่ากองทุน SSF เราไม่จำเป็นต้องซื้อติดต่อกันทุกปีนะคะ เราอยากจะได้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีปีไหนก็ซื้อปีนั้นค่ะ ถ้าพิจารณาลงทุนเพียงกองทุนรวม SSF เพียงตัวเดียวนะคะ เราสามารถจะลงทุนได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ แต่ต้องไม่เกิน สองแสน บาทค่ะ ข้อแตกต่างที่เห็นได้ชัดเจนระหว่างกองทุน SSF และกองทุน RMF ก็คือว่ากองทุน SSF เนี่ยเมื่อครบรอบ สิบ ปีแล้วเราสามารถจะขายคืนได้เลยนะคะ ไม่ต้องรอจนครบอายุ ห้าสิบห้า ปีเหมือนกองทุนรวม RMF ค่ะข้อแตกต่างอีกประเด็นหนึ่งระหว่างกองทุน SSF และกองทุน RMF ก็คือว่าถ้าเราลงทุนในกองทุน RMF เนี่ยนะคะ เราจะไม่มีโอกาสรับเงินปันผลระหว่างทางนะคะ แต่ถ้าเราลงทุนในกองทุน SSF เนี่ยเราอาจจะมีโอกาสที่จะได้รับเงินปันผลระหว่างทางได้ค่ะ เทคนิคการลงทุนในกองทุนรวม RMF และกองทุนรวม SSF นะคะ เนื่องจากว่าทั้งสองกองทุนนี้เป็นการออมในระยะยาวนะคะ ดังนั้นก็จะต้องอาศัยเทคนิคที่ดีเข้ามาช่วยนะคะ เทคนิคดังกล่าวที่ว่านี่ก็เรียกว่า ดี ซี เอ หรือ Dollar Cost Average นะคะ หรือแปลเป็นภาษาไทยก็เรียกว่าการลงทุนแบบถัวเฉลี่ยนั่นเองค่ะ เป้าหมายของการลงทุนด้วยเทคนิค ดี ซี เอ เนี่ยนะคะ ก็เป็นการสร้างวินัยในการลงทุนอย่างสม่ำเสมอนะคะ เป็นการตัดเงินจำนวนเท่าๆกันทุกเดือนนะคะ ลงทุนอย่างสม่ำเสมอให้มีวินัยในการลงทุนนะคะ หรือบางครั้งเนี่ยเราอาจจะขอให้ธนาคารเนี่ยทำการตัดบัญชีอัตโนมัติให้เราก็ได้ค่ะ วิธีการลงทุนแบบ ดี ซี เอ ทำให้เราสามารถมีวินัยในการลงทุนนะคะ และนอกเหนือจากนั้นแล้วก็จะทำให้เราสามารถตัดอารมณ์กล้าๆกลัวๆในการลงทุนลงไปได้ค่ะ ดังนั้นนักลงทุนที่จะลงทุนเนี่ยต้องมั่นใจว่าเราสามารถทำตามเงื่อนไขของกองทุนนั้นๆได้หรือไม่ เราเข้าใจความเสี่ยงและผลตอบแทนของกองทุนนั้นหรือไม่นะคะ พบกันใหม่ในรายการเงินทองต้องจัดการถ้าไม่อยากให้ชีวิตพังและพลาดต้องบริหารจัดการเงินทองให้ดีนะคะ